สวัสดีครับผมไมเคิลแจ็คสันเองฮะสวัสดีประชาทุกคนไปเต้นกันฮ่าฮ่าโคตรหล่อ
นั่งคนเดียวนี่มันเหงาจริงๆเลยอ่ะฮะอะไรน่ะ
เฮ้ยหล่อไหมครับ
<laughs> ก็ก็เท่ดี
เฮ้ยขอเงินหน่อยครับห้าบาท
ฮะอะไรนะไม่มีเยอะ
ไม่เอาหรอกห้าบาทเอาคุณดีกว่า
อะไรวะเนี่ยกูนึกว่าโรคจิต
เฮ้ย ไม่ใช่หรอกครับโรคจิตผมนี่แหละไมเคิลแจ็คสัน
อารมณ์ดีให้เสียงอะไรวะใครมาขัดจังหวะวะ
กระชากไข่กระชากไข่โอ้โห เล้าใจ
มันเล้าใจตรงไหนวะ
สำหรับคนที่ดูก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับ
พูดมาก
กูผิดเลยเนี่ย
คนที่จะกด sub นะเขาไม่ต้องบอกเขาก็กดเองแหละ โอเค นี่คือตัวอย่างคนที่กด sub
อ้าวไหนบอกไม่บังคับวะ
ใจด้วย
บอกแล้วกำไข่เล้าใจ
เฮ้ย อะไร อะไรของแกน่ะ
ว้ายเสียงใครเนอะ
แกรู้จักตัวจริงหรือเปล่าวะ ฮะ ดูนี่สก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมนายผิวขนาดนั้นนะเพื่อน
ก็บอกว่าตัวจริงไง ฮ่าผิวดังสายน้ำชเวบ
เดี๋ยวก่อนฉันขอโทษฉันเออ
ไปเลยตัวปลอมเฮ้อ
เฮ้ยมันเท่านี้จะมีกลิ่นคนชั่วนะ
อยู่กับอยู่กับฮีทแมน
เปิดสมัครเขาเสียหมดเลย
อ๋อเจอเหยื่อแล้ว
โอ้อันที่หนึ่งเย่อันที่สองอันที่สามแล้วก็
ตายยังไงล่ะ
กูไปฆ่าพ่อมึงเลยเวน
เฮ้อกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เรียบร้อย
ไอ้บ้าเอ้ยทำไมฉันต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ด้วย
<laughs> คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ <laughs> ข้าคือฮิตแมน
เฮ้ยดูสภาพศพกูดิอัปปีชิบหายเลย
เงียบๆก็เข้าไป
เฮ้ยฟัแต่กูพูดได้เหรอวะเนี่ย
ลายต่อไปต้องวางกับดักไว้ <laughs> แค่นี้ก็สิ้นเรื่องหนึ่งสองสามโอเคเยี่ยมไปเลย
แถวนี้มีใครอยู่ไหมนะ ฉันหาทำ quest ดีกว่าวันนี้สีเขียว ยิงแล้ววะเฮ้ยทำ quest คนเดียวก็ได้กดไปกดไปก็
<laughs> ตามแผน
เดี๋ยว
ฉันนี่แหละฮิตแมนโคตรเท่เลยวะ
ฮะจะบอกนึงมาแค่เนี้ย แค่นี้เนี่ยนะ เฮ้ย
ถึงตาผมบ้างสวัสดีทุกคนผมนักมายากลดูนะหัวใจแวบ ว้าวเป็นกระต่ายน่ารัก
วิวโคตรสวยอ่ะ
ฉันก็ว่ากันเลย
เฮ้สนใจดูมายากลเปล่า
ฮะ
เอาดิเพื่อน
ยินดีเป็นอย่างยิ่งจับตาดูผ้าสีแดงนี่ว้า
โอ้
โคตรเทพเลยว่ะเพื่อน
เห็นไหม ต่อไปโยนดอกไม้นี่เป็นไงผีเสื้อ
โอ้ สุดยอดอ่ะ
เก่งขนาดเลยบักฮามึงเนี่ยโอ้สดเก่งมาก
ขอบใจมากเพื่อนแต่ไม่หมดแค่นั้นนะฉันมีอีก
อ๋อมีอีกเหรอฮะ
เอ้าหายไปแล้วอ่ะเขาไปไหนแล้วล่ะเพื่อน
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อ้าวโอ้โหนายเก่งเกินไปแล้วนะเพื่อนสุดยอดไปเลยอ่ะ
โอเคเพื่อนโชว์จบแล้วอ่ะจะมีของฝากให้นายด้วยเพื่อนโอเคฉันไปละ
โอ้ยตายเถอะเขาเก่งจริงๆอ่ะ สีขาวเพื่อนนายอ่ะอะ ฮะ เออสีขาว
ฮ่าฮ่าฮ่าหลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย
ผมเพื่อนช่วงนี้งานค้างเยอะมากเลย
ฉันก็ไม่ต่างกันหรอกสนใจดูมายากลผมไหมหามายากลเหรอเชียวแหวนนี่อันนี้คือกลตัดตัวผมเลือกคุณหาไหนเลยกันเหรอฉันเนี่ยนะโอ้ยดีใจว่ะ
เฮ้ยจริงดิ ไปเลยเพื่อนเขาเลือกนายอ่ะ
ฮ่าฮ่าได้ลองเล่นกลด้วยใช่ใช่แล้วก็เลยครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้วนะตื่นเต้นจังเลยจับตาจับตูดดูดีนะครับ
ฮะ
นี่ไง
โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะเพื่อน
โอเคครับออกมาได้แล้วจะคิดว่าฉันจะตายแล้วซะอีกใช่ไหมผมก็กลัวเหมือนกันโอเคผมไปแล้วนะโอเคเลย
บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ โคตรสุดยอดอ่ะบอกเลยอ่ะเพื่อน
ฉันก็คิดว่าเขาน่าทึ่งมากๆเลย
ใช่ไหมใช่ไหมฉันก็ตกเกณฑ์ว่าเขาจะสับนายไปโครงการคนละครึ่งแล้วอ่ะ
ใช่ฉันก็คิดเหมือนกันโอเคฉันจะไปหาทำ quest แล้วนะเพื่อน
โอเคไว้เจอกันฮ่า
ฮ่า เนี่ย
โอ้ยยานี่ไม่มีอะไรให้ดูเลยอ่ะมีแต่ให้กินเอ้าเอ้าเอ้ยฉันลืมไปฉันใส่ชุดดีกว่าบ้าเอ้ยเรานี่มันโง่จริงเฮ้อ
ใครบังอาจบุกยานข้า ใครกัน ใครบุกยานของฉัน
ฮะเสียงใครไปบ่นอะไรตรงนั้นนะ
จะต้องกำจัดคนบุกรุกยาน
ฆ่าคนบนยานเหรอจะไปอยู่แล้วมาได้ไงวะเนี่ย
พลังสายตาพิฆา
ชิบหายแล้ว
ตจงตายไปซะ
อ่าอย่าทำฉันเลย
โอ้ไม่นะยานข้า
ก็แกยิงฉันเองนะไอ้โง่
แกหาว่าฉันโง่อย่างนั้นเหรอ
ฉันพูดเล่นฉันเฮ้ยใจเย็นสิวะเฮ้ยบ้าเอ้ย
ฉันจะตามไล่ล่าแก
บ้าให้ฉันไม่น่าเข้ามาเลยเออ ว้าวอาวุธ เจ๋งเจ๋วไปเลยอย่างนี้มันสุดยอดอ่ะฮ่า แล้วแกก็จะโดนฉันอัด
ออกมาใส่งีเงา
ให้มันด่าฉันเสียเลย
ฉันรู้ว่าแกอยู่แถวนี้ไอ้งั่ง
ท่านรู้คงไม่โง่ใครหรอกเฮ้ย ไปตายสแกนะไอ้หนวดโซ
ฉัน่ไม่อ่อนแอขนาดนั้นหรอกนะ
ไอ้
เฮ้อ
ฮะบ้าเอ้ย
เฮ้อหนีได้แต่หนีไม่พ้นหรอก
ฉันไม่อยู่แล้วเว้ยฉันไปแล้วไอ้บ้าเอ้ยคนเหล็กสิฉันไปแล้ว
แกว่าไงนะอาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นได้ไงวะฉันจะฆ่าแก
อ๋อฉันไปแล้วอย่าอยู่กับฉันเลยโอ้ยโอ้ยหาไม่ใช่นินจานารูโตะนะเฟ้ย ไปแล้วเว้ย โดนสวนคือสบางนะแกนะ
นั่นแกจะทำอะไรนะ อ้าไม่เดี๋ยว <laughs> คือเป็นแบบนี้ฉันต้องตายแน่เลย <laughs> ฉันขอร้องละช่วยฉันที
ฮะเออคือว่า ฉันก็ ฉันต้องช่วยนายโอเคยื่นมือมา
ฉันต้องขอบคุณนายจริงนะเพื่อน
ไม่เป็นไรเราเพื่อนมีอะไรก็ช่วยกันโอ้
<laughs> เก่งเสียจังเลยไอ้โง่
โอ้ยโคตรจุกเลยเฮ้ยบ้าเอ้ย เพื่อนถล่มมันเลย
โอ้ จัดไปเลยเพื่อน
เฮ้ยจีจุกอ่ะ
เมื่อกี้แกทำอะไรอ่ะฮะอะไรน่ะ
สวัสดีเพื่อนฉันมาแล้ว
อ้าวสวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟังคือผมมีมือเป็นเออ เออผมอธิบายไม่ถูกนะผมจะทำให้ดูแล้วกันนี่มันเป็นอย่างเงี้ยเออเออมือฉัน <laughs> หวังว่าตอนจับหำคงไม่เป็นไรนะเนี่ย
ใช่เลยต้องต่ออย่างนี้
จะมีของมาโชว์เพื่อนฉันมีมือที่สามารถแตะแล้วก็เป็นทอง
นี่นายสายเหลืองเหรอเนี่ย
เฮ้อใส่เหลืองแปะกันสิวะฉันบอกว่าแตะเป็นทองโอเค งั้นฉันจะทดลองให้ดูดูนี่นะดูให้ดี เฮ้
ฮะเป็นทองจริงด้วย
เห็นเปล่า ใช่ฉันบอกได้แล้ว
นายนี่มันสุดยอดเกย์เลยเพื่อน
ฮะ
ช่วยแตะนี่ให้เป็นทองหน่อยสิ
อ๋อได้สิเพื่อนโอเคมาเลย
หรอได้จริงด้วย
ใช่เลย
เฮ้ย
เพื่อน
เดี๋ยวก่อนฉันช้า
เพื่อนไม่ เพื่อนเป็นไรอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับสีเขียวแล้วนั่นน่ะเขาเป็นทองนะเนี่ย เฮ้อมันเป็นไรนะเพื่อนว้ายมาแตะตัวฉันทำไมดู
อะไร
ไม่ไม่มันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันรับไม่ได้เฮ้ยบลาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยรีบพอก็ไม่ได้อีกปะโถย
อ่าคุณเราเสร็จพอดีเลย
ฉันแนะนำว่าอย่ากินฉันดี
หยา
ไม่ฟังกูเลย
อ่าฮ่าฮ่าสงสัยชิ้นใหญ่ไปหน่อย
ขี้หักแรงแล้วมั้งน่ะโอ้ย ถ้าจะออกไปยังไงล่ะเนี่ยไอ้บ้า
เออฉันขอโทษ What? ฮะจะบอกนะว่าผมผมได้เป็น impostor สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีฮ่าฮ่าเฮ้ยพวกเราเป็นใครกันน่ะก็พวกเราคือกันและกันไงฮ่าฮ่าเยี่ยมไปเลยใช่เล่
ใช
ยเอาละทุกคนรวมร่างกันเถอะนะจัดไปเลยโหโคตรเจ๋งอ่ะ ลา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 อารมณ์ดีจังเลยอะบูฮะนายชอบไว้นี่เหรองั้นถ้าไปทางนี้นะ
อ้าวสวัสดีสีแดงเพื่อนสวัสดี
สวัสดีอะบูธ
อ้าวเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะนั่นน่ะ
ใช่ใช่มันเป็นไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยฆาตกรนี่หว่า
ฮ่าฮ่านั่นรู้ตัวช้าไปรู้ไหม
โอ้โหกูยังงงแดกอยู่เลย
แล้วก็งงต่อไปนะเพื่อน
ไอ้พวกจังไร
ตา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 อะบูธโหฉันอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย เฮ้ยมีสองคนนี่นะหวัดดี
เฮ้ยฆาตกรเฮ้ยทำไมมีเยอะจังวะนั่นน่ะ
หวัดดี
ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น
ลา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 
ไปหาเหยื่ออื่นกันเลย
ใช่ไปกันเถอะ ฮ่า
หวัดด
ฮ่า หวัดีดีหวัดด
รับไม่ได้เชียร์อะไรเนี่ย
ี
ให้ตายเถอะนะนี่มันอะไรวะเนี่ย ตายกันยกลำ What the fuck มันมีกี่คนวะใครนะ อย่าขึ้นมานะขึ้นมากูตีหัวแน่
ฮ่าหมูกระทะดีไหมวันเนี้ยเพื่อนเอาอะไรดีนะฉันว่ากินเนื้อคนก็ดีเหมือนกันนะใช่ <laughs> ฉลองฉลองวันนี้โคตรมันเลยอ่ะเป็นฆาตกรเนี่ยนะ
ฮะไอพวกบ้านี่ฝีมือพวกแกกันเหรอได้พวกแก ฆ่าทุกคนที่เป็นเพื่อนฉันเลย ได้เลยเพื่อนฉันพวกแกจะต้องชดใช้ ไปตายเถอะพวกบ้าเอ้ย
เฮ้ยกินอะไรอ่ะชอบต้องไปกินตัวตายแน่เลยใช่มั่ว
นี่พวกแกต้องเจออย่างนี้แต่สบายกว่านี้ที่พวกแกนะไม่น่าเป็น impostor เลย